ที่ 7 ครับ Super 6 4 Wheel Drive กับ Super 6 2 Wheel Drive นำรถเข้ามาเลยนะครับ Super 6 4 Wheel Drive กับ Super 6 2 Wheel Drive นำรถเข้ามาเลยนะฮะ Super 6 4 Wheel Drive กับ Super 6 2 Wheel Drive นำรถเข้ามาเดี๋ยวนี้ฮะ Track A เป็น Toyota Supra ครับ
หมายเลข235ครับคุณวิทยาโพพุทธาน Bangmod Racing
จะ Track B
ควันเยอะรอแป๊บมองไม่เห็นเลข
189
18
198
198ครับคุณสิงหะ โอชุม ภูมิดวงเซ็นเตอร์แม็ก เบิร์ดสุราษฎร์ The First รถบ้านรถซิ่ง
เขาซื้อยางใหม่มาชัวร์เชื่อผมป่ะอย่างเงี้ย
ทำไม
เบอร์หนักมากเลยตอนแรก
อ๋อ
คือยาง
คือเอาหน้ายางทิ้งให้หมด
มันมีเหตุและผลนะครับหนึ่งคือการเปิดหน้ายางเอาหน้ายางที่สะอาดที่สุดมาใช้
อ่า อ่า
สองถ้าเป็นยางใหม่ดอกยางมันจะหนา
ครับ
พอดอกยางมันหนาเนี่ยเวลาออกตัวเนี่ยดอกยางมันให้ตัวได้มันก็จะเกิดอาการสลิปหรือฟรีทิ้ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนักแข่งก็ต้องปั่นยางครับถ้าเป็นภาษา circuit เขาเรียกว่า buff ยางใช่ไหม
อ่าถูก
ก็ต้องเอายางไปขึ้นเครื่องตัด
ครับ
ไปขึ้นเครื่องกลึงอ่ะให้กลึงจากดอกเต็มเหลือครึ่งเดียว
อ่า คือมันมี กลึงโลหะแต่อันนี้กลึงการบัฟคือการกลึงยางหน้ายางออก
ใช่ ใช่ ใช่
มันก็จะเป็นขุยๆหน่อย
ใช่อันนี้ก็จะทำให้ยางเหลือน้อยลงหน่อย
ครับ
แล้วก็เอาหน้ายางที่สะอาดที่สุดขึ้นมานะครับ ทำเยอะๆครับ เราจะได้ขายยางกันได้เยอะๆอย่าลืมไปอุดหนุนที่กิฟต์ออโตบลิสนะขอบคุณนะ
<laughs>
<laughs> โคตรนานนักรอบนะ ร้านหาอีลาจิมี่ ไม่แดกก็ง่วงมึงเนี่ย
นอนน้อย
โอ้วิทยาพลพุตาน
โอ้ยฝากระโปรงฝากระโปรง
ไม่เปิด สู10.15ครับ
10.15
เร็วจริงซูปราคันนี้ครับ เครื่องยนต์ 2JC ครับ กับยาง Radiant Toyota R1R
10.15เอาอันดับหนึ่งไป
เป็นอันดับหนึ่งครับ
ยังไม่เป็นทางการ
คันนี้เป็น RB 25 Hour ป่ะฮะ
Qualify for
ใช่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 
เบอร์91
พันสปีด
โอ้พันสปีด
สุรศักดิ์สุขวัฒนากร
สุรสิงห์
อ๋อสุรสิงห์สุขวัฒนากร พันสปีด